ตอนทัวร์นาเมนต์ประลองยุทธ
บาดเจ็บมากอยู่แล้วด้วยสินะคิดว่าจะได้ดูฝีมือเป็นแบบนี้คงจบเร็วกว่าที่คิดเอาไว้
อย่ามาดูถูก
เลือดที่ออกพวกนั้นแค่คงสติเอาไว้ก็คงเต็มที่แล้วสินะ มีหลายจุดที่กระดูกหักด้วย ที่ไม่ล้มเพราะว่าศักดิ์ศรีของฮีโร่หรือไง การหวดรวดเร็วขึ้น พลังก็เพิ่มขึ้นด้วย ก็ไม่อยากจะคิดหรอกนะ ไม่สิ ไม่ผิดแน่นอน ทุกครั้งที่รับการโจมตี ทุกความเสียหายที่ได้รับจะเปลี่ยนเป็นพลังงาน หลักการอะไรของแกเนี่ย
หลักการบ้าบออะไร แรงใจตั้งหากแรงใจ
อะไรของมันเนี่ย
เข้ามาเลยสิล่าฮีโร่ ต่อจากแกน่ะยังมีตะขาบยักษ์รออยู่อีก
ไอ้หมอนี่ยังจะมีแรงใจแบบนั้นไปได้ถึงเมื่อไหร่กัน ฉันจะเล่นด้วยแล้วกันนะ เฮ้ย ทางนี้ เจ้าบ้า
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้พวกไถเงินกับล่าฮีโร่รอด นิสัยเน่าๆของแกน่ะฉันจะจัดการดัดใหม่ให้เอง
ไม่โดนหรอกเฟ้ยเจ้าบ้า <laughs> คิดจะหวดอย่างนั้นไปจนกว่าตัวเองจะตายเลยหรือไง
จนกว่าจะตายเหรอ ฉันไม่อ่อนหัดอย่างนั้นหรอกนะ จนกว่าจะชนะตั้งหากเล่า ถ้าไม่ตายอย่าบันทอร์นาโด
<laughs> ก็แค่หมุนติ้วๆเท่านั้นเองไม่ใช่เหรออย่าทำให้ขำหน่อยเลยนะ แย่หน่อยนะ การตีของมือสมัครเล่นฉันปัดออกได้ง่ายๆเลย ในที่สุดก็ล้มแล้วเหรอแทงท็อปมาสเตอร์กับกระบองเหล็กก็แค่พวกบ้าพลัง ไม่มีทักษะ การรับมือคนที่มีศิลปะการต่อสู้เลย การทำลายสมาคมฮีโร่อาจง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ก็ได้ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย อาวุธงี่เง่าแบบนั้นมีพลังทำลายขนาดนี้เลยงั้นเหรอ <laughs> โดนเข้าเต็มๆสักทีคงแย่แน่ๆเลย
พี่ชาย พี่ชายกระบองเหล็ก ทำอะไรอยู่?